อือฮึ สวัสดีจ้า มาเฮ็ดแจ่วบองกัน แจ่วบองกันมาเด้อมาเด้อมาเฮ็ดแจ่วบองกันเด้อ
แจ่วบองหมู ใส่หมู
สูตรนี้บ่ได้ใส่ปลาร้าเด้อ
ปลาร้าบ่มี ปลาร้าบ่มี มีแต่พริกกับ ตะไคร้ ใบมะกรูด
ข่า
หัวข่า
ขิง
แล้วก็ขิง
ตะไคร้
กลิ่นมันจะออกมาหอมๆ กลิ่นนุ่มๆ <coughs> อืม กลิ่นมาแล้ว มีทุกมื้อเด้อลูกค้าเด้อ แม่ค้าเพิ่นเฮ็ดแซ่บเดะแม่ค้าเพิ่น ขายบ่แพงสองถุงห้าสิบ ถุงเดียวสามสิบบาท
หอมแดงซอยนะจ๊ะ
หอมแดงโรยหน้า หอมหอม
หอมบ่คะ
หอมแล้ว หอมเตะจมูกแล้ว โอ้
แล้วก็ปิด
มาครับ
ปิดแป๊บนึงเจ๊กันนะโอเค
ช่วงนี้ยุค ยุค อ๋อ น้ำมันนะ ยุคโควิด ยุคโควิดเราต้องกินของ เสียวเสียว
ลาดหลังซะบ่
ราดหลังน้ำมันร้อนๆเนี่ยบ่ไหวเด้
มาเด้อใครอยากกินอันแจ่วบองฮ้อนๆ
มา นี่เสร็จแล้ว เห็นบ่ เห็นบ่
แจ่วบองนะ
ของแซ่บบ้านเราเด้นี่ได
เอาใจคนกรุงเทพรสชาติชาวบ้านแต่อะรสชาติชาวบ้านแต่จานชาววัง
อืม
ติดกระทะนี่แหละมันแซ่บ
น่ากินนะ ข้าวสวยหมดสองจานเด้นี่
โอ้
นี่ตัวพีอยู่นี่ มีช้อนเล็กนะ ดูหน้าตาแม่ค้าทำ
แซ่บหลาย
แจ่วบอง
แจ่วบองมาเด้อมาเฮ็ดแจ่วบองกันเด้อพี่น้อง กินกับข้าวสวยก็แซ่บข้าวเหนียวก็แซ่บเด้อมาค่ะจะให้ดูแจ่วบองกันบ่ล้ำบ่เหลือหอมหอมอะหอมคักขนาดเด้อแจ่วบองเราจะมาตักใส่ถุงขายนะคะนี่ทำขายนะทำขายนะผู้ใดอยากอุดหนุนมาอุดหนุนหน่อยเด้อพี่น้องทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน สวัสดี ทุกคนนะ วันนี้ที่บางกะปินะ วันนี้คนไข้ที่บางกะปิเยอะมากเลย เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะทุกคน เราต้องผ่านมันไปให้ได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้น่ากินน่าอร่อยเป็นประโยชน์แก่ทุกคน บ๊ายบาย กี้ส้มตำแฟมิลี่จ้า